เราเล่าถึงเรื่องของฟิลเลอร์ปลอมในคลินิกจริง เดี๋ยวมาต่อ EP 2 นะ มีคน อยากจะฟังต่อเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวเล่าถึงเคสหนึ่ง มีคนไข้รายหนึ่งจริงก็เป็นคนไข้คลินิกเราอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ เคยฉีดฟิลเลอร์กับเราไปแล้วนะฮะ คราวนี้อยากจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา แต่ว่าพอดูราคาแล้วเนี่ย เทียบกับอีกคลินิกอีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่ใกล้กันเลยนะ อยู่ไกล อยู่ในเมือง เขาก็เทียบแล้วบอกว่าที่นั่นน่ะ ราคาถูกกว่ามีโปรโมชั่นถูกกว่าพอสมควรแต่จริงๆแล้วคนไข้อยากจะฉีดกับเรามาก แต่เนื่องจากว่าเห็นราคาต่างกันพอสมควร เราก็บอกแล้วแต่เอาที่คนไข้สะดวกเลย ถ้าเขาสะดวกไป ที่ตรงนั้นที่รู้สึกว่าสบายใจที่จะฉีดในราคาที่ถูกกว่าก็ไปได้นะ สุดท้ายคนไข้ก็ ไปเลือกที่บอกว่าฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาที่ราคาถูก ฉีดเสร็จกลับมานะฮะ อีก2อาทิตย์มาให้ดูก็คือใต้ตาเป็นก้อนแข็งอย่างนี้เลยนะ แข็งแบบอย่างเงี้ย แข็งเป๊กเลยอ่ะ เขาก็ถามว่าอันนี้มันฟิลเลอร์จริงหรือเปล่า คือเราก็ไม่กล้าจะพูดไป เพราะว่า เราก็ไม่เห็นกล่องเอง ไม่เห็นฟิลเลอร์เอง ไม่เห็นคลินิกเอง เราก็ไม่รู้ ไม่เห็นตอนฉีด แต่ถ้าเกิดคลำไปแล้วเนี่ย เอาความรู้สึกส่วนตัวตอนนั้นที่คลำไปโหมัน คือฟิลเลอร์มันมีความแข็งระดับหนึ่งถ้าของแท้นะฮะ มันมีความแข็งระดับหนึ่งที่เรารู้เราเคยสัมผัส แต่ไอสิ่งที่สัมผัสนี้มันแข็งเป๊กเลยเหมือนกับ เกือบเป็นหินเลยอะครับ แล้วก็ เราก็ไม่กล้าพูดนะ แต่ก็บอก เอาตามจริงถ้าเป็นฟิลเลอร์ทั่วๆไปที่เรา ฉีดเนี่ย มันไม่แข็งขนาดนี้ฮะ แต่ว่าก็ไม่กล้าไปบอกว่ามันเป็นของจริงของปลอมนะฮะ เขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย คือเขาอยากให้ช่วย ดูให้หน่อยว่า คลินิกนี้ฉีดของจริงหรือเปล่า ก็คือ ให้ชื่อคลินิกไปถามกับบริษัท อันนี้เขาฉีดเป็น ฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane มา ก็ถามกับบริษัทนะฮะว่า คลินิกแห่งนี้ซื้อสั่งจาก บริษัท Galderma หรือเปล่า Galderma Thailand หรือเปล่า ก็สรุปออกมาบริษัทบอกว่าคลินิกนี้ไม่เคยสั่งเลย แม้ตลอดเดียว อ้าวแล้ว Restylane ที่เขาได้มานั้นคืออะไรล่ะ ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าน่าจะเป็นของปลอม สุดท้ายคนไข้คนนี้นะฮะก็คือต้องไปทำการผ่าตัดเลาะเจาะ ทะลวงโดยการใช้เครื่องมือหลาย ๆ อย่าง เพื่อเซาะเอาตัวฟิลเลอร์ออกสุดท้ายนะกลายเป็น end up ด้วยรอยแผลเป็น scar นะฮะดึงรั้งนะฮะแล้วก็สุดท้ายทุกวันนี้เขาต้องคอยใส่แว่นดำใหญ่ ๆ เพื่อบดบัง อันนี้เป็น ตัวอย่างนะครับ ก็ยังไง ก็อยากให้ทุกคนเวลาที่จะไปฉีดอะไรเนี่ย บนหน้าเราหน้าเรามีหน้าเดียวนะฮะ อย่าเอาเรื่องของราคาเป็นที่ตั้ง อันนี้เป็นบทเรียน เอาเรื่องของคุณภาพเป็นที่ตั้งดีกว่า เพราะหน้าเรามีหน้าเดียวนะฮะ ใครอยากฟังต่อคอมเมนต์กันมานะครับ